หวยเด็ดขั้นเทพรวยรับปีใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆติดตามชมกันได้เลยครับหวยเด็ดขั้นเทพรวยรับปีใหม่กันนะครับสำหรับงวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับขี้เถ้าธูปปรากฏตัวเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ ออกเลขท้ายสองตัวของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับงวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปรากฏว่าขี้เถ้าธูปปรากฏ ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อจะมาจัดตัวเลขนั้นจะได้ตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ